ตริงสวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะมาทดสอบอ่าแบต Li-ion นะครับสี่เซลล์นะครับ แพ็คเป็นสี่เซลล์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์แต่ละก้อน สามจุดเจ็ด โวลต์ สองพัน อ่า สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ จะมาแพ็คเป็นสี่เซลล์นะครับ สิบสี่จุดแปด โวลต์นะครับแล้วก็จะมาบินกับมอเตอร์อ่า สองสองหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เค วี นะครับใช้ใบเก้านิ้วนะครับตัวนี้จะใช้เป็น speed สี่สิบ แอมป์นะครับนี่ ยี่ห้อรบเรือนนะครับ <laughs> สั่งตรงจาก เมืองนอกเลยครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยววันนี้จะมาบินเจ้าลูกกลิ้งลำนี้นะครับปกติใช้แบต LiPo นะครับจะใช้ คันเร่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบินเดินทางใช้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วจะวันนี้จะมาลองดูแบต Li-ion นะครับ แพ็คเป็นสี่เซลล์นะครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยครับ อ่ะมาลองดูกันครับท่านผู้ชมเบี่ยงให้ลูกกลิ้งมันหมุนก่อนนะครับ ไป ไปแล้ว อ๋อเดี๋ยว โอ้ย นะครับไฟตัดครับท่านผู้ชม <laughs> สรุปใช้กับสองสองหนึ่งเจ็ดไม่ได้นะครับ ไฟตัดนะครับ นี่ มอเตอร์ตัดการทำงานนะครับตัวนี้มันตัวอ่ามันลูกใหญ่นะครับสงสัยใช้ไฟเยอะนะครับถ้าใช้กับอ่าสองสองหนึ่งสองนี่ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม แบต Li-ion นะ ถ้าใช้กับสองสองหนึ่งเจ็ดไม่ได้ครับ นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เร่งไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันเลยตัดนะครับ